ร้อนมาก หน้าฝนกี่โมง เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไหนๆมานี่แล้วก็ต้องไปที่เขาพิงกันด้วยนะ
เขาตาปูในช่วงสายๆ ตอนแรกผมก็แอบคิดว่ามาเที่ยวหน้าโลมันก็ดีเหมือนกันนะ นักท่องเที่ยวไม่เยอะดี แต่พอเดินมาถึงป้ายเขาตาปูเท่านั้นแหละ เหมือนคนละโลกเลย ขนาดช่วงโลเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าช่วงเที่ยงๆเนี่ยแทบไม่มีที่ยืนเลยทีเดียว แต่ก็เข้าใจได้ฮะ เพราะที่นี่เนี่ยคือหนึ่งในแลนด์มาร์คระดับโลกเลยนะ เพราะอีกชื่อของที่นี่เนี่ยก็คือ JamesBondIsland ใช่ฮะ นี่คือ location ถ่ายหนังเจมส์บอนด์ 007 ในปี 1974 ที่ทำเอาอ่าวพังงาเนี่ยดังไกลไปทั่วโลกเลยฮะ และสำหรับผมเนี่ยที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากมาเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งหนึ่ง และตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้แล้ว
ก็เดินมาอีกนิดนึง ก็จะเจอนี่แหละเขาพิงกันนะฮะ เขาบอกว่าเกิดจากการเลื่อนตัวของหินเป็นแบบรอยแยกอะนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีไฮไลท์ที่แบบว่าเข้ามาเขาก็จะต้องแบบยืนเอียงตัวกันตรงนี้ <laughs> แล้วมันเรียบมากเลยนะ เรียบแบบดิ่งตรงไปเลยอะ สวยมาก นี่คือธรรมชาตินะ แต่ว่ามันเหมือนโดนใบเลื่อยตัดให้มันแบบเนียนๆแล้วแบบ มาทับกันนะ